โอ้เป็นคำตอบที่ถูกแล้วครับผมเรียกว่า ไทม์นี่เรียกว่าเก็บเต็มเลยนะครับผมคะแนนในรอบแรกขอบคุณมากครับผม
เออข้อสี่หรือเปล่าคะ เออข้อสี่หรือเปล่าคะ
สวัสดีครับพวกเรานะครับมาจากห้องม 5/12 นะครับเลขที่2 8 38 39 45นะครับโดยวันนี้เนี่ยเป็นงานกลุ่มวิชาฟิสิกส์นะครับโดยที่พวกเราเนี่ยจะมีเกมมาให้ทุกคนเล่นกันนะครับผมโดยที่มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4คนในเกมที่มีชื่อว่า WAVE LAND นั่นเองนะครับผม ต่อเลย ก็คือว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมนะครับเราขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4คนก่อนนะครับผมคนแรกนะครับผม เปิดไมค์หน่อยครับผู้ชายคนเดียวที่ตอบคำถามครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แหมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับขอบคุณครับ
ต่อมานะครับผู้แข่งขันคนที่2นะครับลิลี่จ้า
สวัสดีค่ะ เย้
โอเคต่อกันเลยคนที่3นะครับ เฟสครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคนที่4นะครับเจนนี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกติกาของการเล่นเกมต่อนะครับผมโดยที่การแข่งขันนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นทั้งหมด4คนนะครับกับการ์ดทั้งหมด4กองนั่นเอง โดยที่ผู้เล่นทั้งหมด4คนนะครับจะต้องทำการเลือกการ์ดทั้งหมด4กองซึ่งแต่ละกองเนี่ยจะเป็นหมวดหมู่คำถามของเรื่องคลื่นนะครับผมโดยที่แต่ละกองเนี่ยจะมีคำถามทั้งหมด3คำถามนั่นเองโดยที่เราจะให้เวลาทั้งหมด15วินาทีนะครับผมในรอบแรกแล้วก็หลังจากรอบแรกเนี่ยจะมีรอบ final ซึ่งจะมีกติกาอีกแบบหนึ่งนะครับผม โดยรอบ ธรรมดาที่เราเล่นกันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด15วินาทีใครที่สามารถตอบได้ภายใน 1-7 วินาทีแรกจะได้ไปทั้งหมด5คะแนนนะครับส่วนใครที่ตอบระหว่าง 7-15 วินาทีเนี่ยจะได้ทั้งหมด3คะแนนส่วนคนที่ไม่ตอบเลยนะครับหรือว่าตอบไม่ได้เนี่ยจะไม่ได้คะแนนนะครับผม โอเคเราไปหน้าเลือกการ์ดกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเรามาเริ่มในการเลือกการ์ดกันเลยนะครับผมมาที่คนแรกเลยครับไทม์ครับผมเลือกเบอร์อะไรเอ่ย
ผมครับผมเลือกเบอร์หนึ่งครับ
โอเคครับผม ต่อมานะครับลีลี่จ้าลีลี่อยากเลือกเบอร์อะไรเอ่ย
เลือกเบอร์สองค่ะ
โอเคฮะต่อมาที่เฟสครับเฟสอยากเลือกเบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์สี่ค่ะ
โอเคแล้วจบที่เจนนี่นะเจนนี่เบอร์3เนาะ โอเคเรามาเริ่มเข้าคำถามกันเลยดีกว่าครับผมเปิดคำถามเลยครับผมใครได้อะไรบ้าง โดยที่ไทม์นะครับที่เลือกเบอร์1จะได้ตอบเป็นเรื่องคลื่นนะครับส่วนเบอร์2ที่หลีเลือกไปเนี่ยจะเป็นเรื่องคลื่นกลนั่นเองส่วนเจนนี่นะครับเบอร์3ได้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเบอร์4เฟสนะครับได้ส่วนประกอบของคลื่นนะครับผม โดยการที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ยเราจะเริ่มเล่นเรียงคนกันเลยนะครับโดยที่คำถามแรกไปอยู่ที่ไทม์ครับผม เรามาจับสายแข่งขันกันก่อนนะครับสายแข่งขันเนี่ยไทม์นะครับที่เลือกเบอร์1เนี่ย จะไปเจอกับ4นะครับก็คือว่าเฟสกับไทม์จะเจอกันก่อนในรอบแรกใครที่ทำคะแนนได้มากกว่ากันนะครับจะไปสู่รอบ final นะครับผม ต่อมานะครับ เบอร์2กับเบอร์3เนี่ยซึ่งเป็นลิลี่กับเจนนี่นะครับจะต้องแข่งขันกันใครได้คะแนนมากกว่าจะเข้าสู่รอบ final ครับผม โอเคครับมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไทม์ครับผมขึ้น stage เลยครับคนแรกเปิดไมค์มาเลยฮะ
ครับ
โอเคฮะ จะทำการจับเวลาทั้งหมด15วินาทีนะครับผมนับ1 2 3ถึงจะเริ่มเปิดคำถามนะ โอเคบททดสอบแรกนะครับเรื่องคลื่นครับผม
ครับ
โอเค พร้อมแล้วนะครับ
ครับ
จะนับแล้ว มาครับ
ครับ
หนึ่งสองสามเริ่มสำหรับข้อแรกเลยครับผม
เลี้ยวเบนกับแทรกสอดครับข้อสี่
ทำเวลาไว้ที่5วินาทีนะครับผมถือว่าฉิวเฉียดมากโอเคครับผมคำถามแรกนะครับ ถูกต้องครับ ต่อมาเลยครับหนึ่ง
อืม
สองสามไปที่คำถามต่อไปเลยฮะ
ความยาวคลื่นครับ
เป็นข้อ3นะครับผมมาดูกันครับว่าถูกหรือว่าผิดกัน
ครับ
ไปเลยฮะ โอเคนะครับเก็บไปอีกข้อแล้วนะครับสำหรับ5คะแนนของไทม์นั่นเองร้อนแรงฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับผม
อือหือ
ต่อมานะครับที่คำถามที่3นะครับนับเลยนะครับหนึ่งสองสามเปิดคำถามเลยครับ
มีข้อถูกมากกว่าหนึ่งข้อครับ
อือหือ โอ้เป็นคำตอบที่ถูกแล้วครับผมเรียกว่า ไทม์นี่เรียกว่าเก็บเต็มเลยนะครับผมภายในรอบแรกขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ต่อมา คำถามที่2นะครับเป็นเรื่องของคลื่นกลนั่นเองลิลลี่เปิดไมค์เลยฮะ
ค่ะ
โอเค มาครับผม โอเคแบบทดสอบเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องคลื่นกลนะฮะ ก็ทำใจแล้วนะครับผม หายใจเข้าลึกๆพร้อมนะครับนับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มเปิดคำถามนะฮะอย่าเพิ่งขำสิครับ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับหนึ่งสองสามเปิดคำถามเลยครับ
เอาแผ่นดินไหวขึ้นแผ่นดินไหวค่ะ
โอเคนะครับ โอ้ถูกไปอีกข้อนะครับผมภายในเวลา7วิพอดีด้วยรับไปเลยครับ5คะแนน โอเคครับ ต่อมานะครับนับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มนะครับ หนึ่
ค่ะ
งสามเริ่มเลยครับผมเปลี่ยนคำถามเลยครับผม เริ่มจับเวลานะฮะ
เอาข้อสี่หรือเปล่าคะ
ข้อสี่ใช่ไหมครับโอ้ยังไม่ใช่นะครับผมแต่เป็นข้อหนึ่งไว้นั่นเองอุ้ยแต่ถือว่าตอบได้เวลาสั้นมากนะครับผมข้อนี้ คำถามต่อไปครับผม หนึ่ง สองสามเปิดคำถามเลยฮะ จับเวลานะครับ
ตอบข้อสี่หรือเปล่าคะ
ข้อใดเป็นคลื่นตามขวางเป็นข้อ3นะครับผม
ยากจังเลย
โอเค ต่อเนาะ โอเคครับหลิลี่ทำไปอยู่ที่5คะแนนนะครับของรอบนี้ โอเคครับ ต่อมานะครับไปที่คนต่อไปกันเลยขอบคุณสำหรับลิลี่ครับผมคนที่3ครับ jejenny ครับ jejenny เนี่ยได้เรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม อยู่ไหมจ๊ะฮัลโหล
อยู่ค่ะ
ฮะ โอเคเดี๋ยวเรากันไปเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยนะครับ1 2 3เปิดคำถามเลยครับ เริ่มจับเวลาครับผม
โอ้ข้อสี่ค่ะข้อสี่
ข้อ4โอ้ทำเวลาไปเพียงแค่5วินาทีนะครับผมถูกต้องนะครับผมคลื่นไมโครเวฟนะครับรับไป5คะแนนครับผม ต่อมาครับคำถามข้อต่อไปนะครับนับ1 2 3แล้วตอบนะ1 2 3เปลี่ยนคำถามเลยครับเริ่มจับเวลาครับ
โอ้ข้อสามหรือเปล่าคะ
ข้อ3นะครับผมยังไม่ใช่นะครับข้อนี้ต้องเป็นข้อ4เนาะโอเค ต่อมานะครับนับ1 2 3แล้วเป็นคำถามเหมือนเดิมนะ1 2 3เริ่มเลยครับผม จับเวลาครับ10วินาทีนะครับ
ข้อสามหรือเปล่าคะข้อสาม
ข้อ3ใช่ไหมครับเปิดเลยครับผมเฉลย โอเคถูกนะครับผมข้อนี้ไปได้อยู่ที่3คะแนนนะครับผมรวมกันได้8คะแนนฮะ โอเคเจนนี่จบไปแล้วเหลือผู้แข่งขันคนสุดท้ายนะครับผมเฟสครับผมเบอร์4ได้เรื่องส่วนประกอบของคลื่นนะ โอเคพร้อมนะเฟส
พร้อมค่ะ
1 2 3แล้วเปลี่ยนคำถามนะ1 2 3เริ่มครับผม
ข้อสามค่ะ
อยู่ที่9วินาทีนะครับข้อนี้ข้อ3ครับผมยังไม่ใช่นะครับผมเป็นข้อ2นั่นเอง โอเค มาที่ข้อต่อไปนะครับ1 2 3เริ่มครับผม
อืม ข้อสี่ค่ะ
โอ้โหเกือบถึง10วินาทีแล้วครับข้อนี้ แต่เป็นข้อ3นะครับผมแอมพลิจูดนั่นเอง
โอ้ไม่นะผิดอีกแล้ว
ต่อมานะครับคำถามที่3นะครับ1 2 3เริ่มจับเวลาครับ
ข้อสามค่ะ
โอ้โหเกือบถึง10วินาทีแล้วนะครับผมเรียกว่าตอบแบบคาบเส้นมาก โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่มาเล่นเกมกับเราในวันนี้ โอเค ทีนะครับเราก็ได้ผู้ชนะของวันนี้แล้วนะครับผมที่จะไปเล่นในรอบ final ต่อนะ โดยที่บอกคะแนนโดยรวมก่อนนะครับผมไทม์นะครับเก็บเต็มนะครับผมได้15คะแนน ส่วนคนต่อไปนะครับหลีลี่นะครับที่เลือกคำถามที่2ได้ไปทั้งหมด5คะแนนครับเจนนี่นะครับ8คะแนนแล้วก็มาที่เฟส5คะแนน โดยไทม์นะครับที่เจอกับเฟสนะครับไทม์ก็ชนะเข้ารอบ final ไปครับผม ส่วนหลีลี่ที่เจอกับเจนนี่นะครับผมเป็นเจนนี่นะครับผมที่เข้ารอบครับ
ค่ะมาถึงคำถามรอบชิงชนะเลิศนะคะของไทม์กับ jenny ค่ะมาดูกติกากันเลยค่ะ ค่ะคำถามมี3ข้อนะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยจะมีเวลาไม่เกิน30วินาทีค่ะ การแข่งขันรอบนี้นะคะจะให้ผู้เล่น2คนก็คือ ไทม์และ jenny นะคะตอบคำถามในข้อที่เหมือนกันซึ่งผู้เล่นคนใดที่ตอบคำถามก่อนและถูกต้องจะได้คะแนนแต่ถ้าเกิดว่าตอบแล้วไม่ถูกต้องนะคะคนนั้นจะหมดสิทธิ์ในการตอบและให้อีกคนนึงเนี่ยสามารถตอบต่อได้ภายในเวลาไม่เกิน30วินาทีค่ะ ในตอนเฉลยนะคะข้อที่ถูกจะเป็นสีเขียวค่ะ การนับคะแนนนะคะผู้เล่นที่ตอบคำถามถูกต้องเนี่ยจะได้5คะแนนแต่หากผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยตอบถูกเหมือนกันเนี่ยผู้เล่นที่ได้คะแนนไปนะคะคือผู้เล่นที่ตอบถูกคนแรกค่ะส่วนคนที่สองจะไม่ได้คะแนนไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นสองคนนี้ตอบผิดทั้งคู่นะคะข้อนั้นก็จะไม่มีผู้เล่นคนใดได้คะแนนไปเลยค่ะ หากหมดเวลาแล้วไม่มีใครตอบข้อนั้นจะไม่มีผู้เล่นคนใดได้คะแนนเลยค่ะ ไทม์กับ jenny พร้อมกันหรือยังคะ
ข้อ
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ
โอเคค่ะมาเริ่มกันเลย ข้อแรกค่ะจับเวลาค่ะ
A ขึ้น B ลงครับ
เอลงบีขึ้นค่ะ
ไทม์ตอบแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกนะคะคือ ข้อสอง ค่ะ คนที่ได้ข้อคะแนนข้อนี้ไปนะคะคือไทม์ค่ะเก็บไป5คะแนนค่ะ ค่ะต่อกันด้วยข้อสองกันเลยนะคะ จับเวลาค่ะ
ตอบข้อสามครับ
ตอบข้อสองค่ะ
โอเคมาดูคำตอบกันเลยค่ะ ข้อสองนะคะ jenny ได้ไป5แต้มเสมอกันค่ะมาดูข้อสุดท้ายเป็นข้อตัดสินกันนะคะว่าใครจะเป็นคนชนะ ข้อสามมาเลยค่ะ จับเวลานะคะ
0.5 เซนติเมตรครับ
ข้อสามค่ะ0.5 เมตร
ธามตอบก่อนนะคะ
ผมตอบเซนติเมตรนะครับ
คำตอบที่ถูกนั่นก็คือ
เย้
ข้อหนึ่งนะคะ
เย้
ข้อหนึ่งนะคะธามได้ไปค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศนะคะก็คือ ธามนะคะสุดหล่อจากห้อง5/12เลขที่2ค่ะ ธามมีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนไหมคะ
ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณคำยินดีของทุกๆคนนะครับแล้วก็เสียงปรบมือด้วยครับแล้วก็จากเนี้ยผมจะฝากไว้นะครับว่า เกมเนี้ยที่ผมชนะได้อะเพราะคุณแม่พนิดาโฉมศรีล้วนๆเลยครับที่เขาสอนบ่มเพาะผมมาตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรทำให้ผมมายืนถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแค่นี้นะครับ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอเรื่องคลื่นของกลุ่มเราหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จาก เกมที่เราได้เล่นไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ